วันนี้มาทานบุฟเฟ่กันค่ะพี่น้อง นี่เพิ่งได้แค่นี้เอง ข้าวตั้งเยอะตั้งแยะ อันนี้ไก่อะไรเนาะ ฮะ นี่นี่อันนี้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 อะไร เส้นอะไรเนี่ยเรียกเส้นอะไรพาสต้า ไม่รู้สิเดี๋ยวชิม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  ชิมก่อนนะคะ อันนี้ชิมนะคะเนี่ย ชิม มันอร่อยไหม ชิมทุกอย่าง โอเค พี่น้องไปดูไปเรื่อยๆเห็นไหม ข้าวเยอะแยะมากมาย นี่อันนี้ก็ผัดผัก อันนี้ก็ขาหมู อันนี้ข้าวอะไรก็ไม่รู้ เหลืองเหลืองเฮ้อเฮ้อเลย ดูฝั่งนี้พี่น้องมาดูฝั่งนี้ นี่ได้แค่นี้เอง กินแค่นี้ก็พอวันนี้ แตงโมจ้า อันนี้กล้วยจ้ากล้วย อ่าแล้วก็เดินไปไปเรื่อยๆ นี่แผนกสลัดนะคะ นี่แผนกสลัดจ้า แล้วก็มีน้ำซุป นี่ซุปฟักทอง แล้วนั่นคืออะไรนั่นแกงอะไร อันนี้ก็เหมือนกันสองฝากฝั่งนี่พี่น้องดู มาทานด้วยกันจ้าเอาดูไก่สิไก่สิน่าอร่อยมากมาก ขาหมูเหมือนกัน โอ้ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า ขอไปทานข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ